สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choty Passion ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็มาเที่ยวนะคะ แล้วก็เลือกพักโรงแรมที่มีสไตล์ loft นะคะ เพื่อให้มีความใกล้เคียงกับบ้านพัก จริงๆของตัวเองนะคะ แล้วก็จะได้แบบเออ รู้สึกว่าหลับสบายหน่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เนื่องจากว่าหยิบกระเป๋ามาใช้แล้วก็ เอ่อใช้เป็นครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วในรอบ เอ่อซื้อเข้ามาประมาณสองเดือนนะคะ ก็เลยเกิดทำให้ความรู้สึกเอ่อมีความรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าสมมติเราหยิบกระเป๋าใช้บ่อยๆอ่ะเชื่อเปล่ากระเป๋าบางใบอ่ะซื้อตั้งแต่สองปีที่แล้วอ่ะอย่างเช่น Chanel สิบเก้า น่ะยังไม่เคยเปิดใช้งานเลยค่ะ แต่ว่าอย่าง Dior ซื้อมาสองเดือนแล้วก็ใช้สามครั้งเนี่ยตกเฉลี่ยเดือนละครั้งอ่ะก็คือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ชอบกระเป๋าใบนี้แล้วก็กระเป๋าใบนี้ต้องเป็นกระเป๋าที่เอ่อเหมาะกับการใช้งานจริงๆนะคะ ก็เลยนำมารีวิวให้ชมกันด้วยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ลองย้อนกลับไปดูคลิป Unbox ไปแล้วนะคะ ก็ Unbox ก็คือการเปิดกระเป๋าว่าแบบเออกระเป๋าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าไม่ได้รีวิวเรื่องของการใช้งานให้ชมกันนะคะ ซึ่ง อ่าวันนี้ถือโอกาสนะคะ กระเป๋าเนี่ยสำหรับกระเป๋า Dior Saddle Bag นะคะ ก็คือต้องเท้าความไปก่อนว่าจริงๆอ่ะส่วนตัวชอบกระเป๋าทรงอานม้าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวเองอ่ะก็มีตั้งแต่สมัยที่เป็นยุควินเทจนะคะ วินเทจก็คือกระเป๋าที่ครั้งแรกเลยที่ผลิตก็คือช่วงปี สองพันยี่สิบ จนถึง สองพันหก นะคะ ตอนนั้นก็มีใช้แล้วก็ขายไป แล้วก็เขาก็เลิกผลิตไปจนถึงปี สองพันสิบแปด เขาก็กลับมาผลิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตัวดิฉันเองก็รีบซื้อไว้นะคะ ตอนปี สองพันสิบแปด เป็นไซส์มินินะคะ แล้วก็เวลาต่อมานะคะ ก็เรียนรู้ว่า เอ๊ะ ไซส์มินิไม่ได้ไม่สามารถใช้งานได้จริง ซึ่งก็ ก็เป็นจริงอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าดิฉันก็ไม่ได้ใช้งานจริงๆเลย ทั้งๆที่ ตั้งกี่ปีแล้ว สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ใช้งานยี่ เอ่อ ไม่ถึง ห้า ครั้งนะคะ ก็เลยคิดว่า ขายดีกว่า แล้วก็ในเมื่อชอบก็ เอ่อ ขายซื้อใหม่เป็นกระเป๋าที่ใช้งานได้จริงนะคะ ก็เลยได้เป็นไซส์นี้มานะคะ ซึ่งเป็น ดิฉันเรียกไม่ถูกว่าจะเรียกเป็นไซส์ small หรือไซส์ medium ดีอะ แต่ว่าเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของ เอ่อ สไตล์นี้นะคะ ที่เป็น เอ่อ สไตล์ เอ่อ สไตล์ saddle bag ค่ะ ทีนี้เรื่องของการใช้งานค่ะ การใช้งานของเขาเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่าใบแรกที่ขายแล้วเปลี่ยนเป็นใบนี้เป็นกระเป๋า เอ่อ พายผ้าลายออฟลิกนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ ถ้านานไปอาจจะมีการอมฝุ่นได้ ครั้งนี้ดิฉันแบบ เอ่อ ซื้อเป็นสีดำไปเลย เพราะว่าหวังที่จะใช้งานจริงๆนะคะ และแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เราจะมารีวิวเรื่องข้อดีของกระเป๋าใบนี้ก่อนนะคะ ซึ่งแล้วรู้สึกว่าการตัดสินใจเปลี่ยนในครั้งนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ ทั้งเรื่องของการเปลี่ยนจากผ้าเป็นหนัง ทั้งเรื่องของขนาดนะคะ ซึ่งขนาดเนี่ยของเขาอะคือตอนที่ใช้ไซส์มินิอะไม่สามารถใส่ของได้เลย ชีวิตในการใช้กระเป๋าใบนั้นก็คือขึ้นอยู่กับเรื่องของการถ่ายรูปเท่านั้นนะคะ แต่สำหรับใบนี้ค่ะ ถึงแม้จะไม่มีของมาใส่ให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้พกกระเป๋าสตางค์มา ก็สามารถบอกได้ว่าเขาสามารถใส่ทั้ง กระเป๋าสตางค์ใบเล็กหรือใบยาวได้นะคะ โทรศัพท์มือถือ ตลับแป้ง ลิปสติกนะคะ หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ยังใส่เข้าไปในกระเป๋าใบนี้ได้อยู่นะคะ และด้วยรูปทรงที่เขามี ปีกตรงนี้กางออกนะคะ ก็คือสามารถจุได้พอสมควร อ่า อันนี้ด้านในด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ สิ่งที่พอใจที่สุดก็คือเรื่องของ Smile Pocket ค่ะ Smile Pocket ที่เป็นกระเป๋าเป็นลักษณะยิ้มที่อยู่ด้านหลังอานม้านี้นะคะ ช่วยมีประโยชน์กับเราในเรื่องของการที่เวลา เอ่อ พอเราใช้ในชีวิตประจำวันเวลาเราไปถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าเราไปถ่ายรูปแล้วก็เออปกติเราต้องใส่แมสใช่ไหมคะ พอจะใส่แมสเนี่ยเราก็อ่ะไม่รู้จะเอาแมสไปไว้ตรงไหนล่ะ เสื้อผ้าก็แบบไม่มีกระเป๋าเลย ทีนี้ Smile Pocket ก็จะช่วยเราได้ค่ะ ก็คือเราก็เอาแมสซ่อนไว้ด้านหลังนะคะ แล้วเราก็จะช่วยจำได้อีกว่าอ๋อโอเค ด้านนี้คือด้านหลังนะคะ เมื่อแล้วเราก็จะ ไม่เผลอที่จะ เอาด้านหน้านะคะ ออกมานะคะ ไม่เผลอไม่เผลอเอาด้านหลังออกมาถ่ายรูปมันจะไม่สวยนะคะ ซึ่งสาวๆคงเคยเจอปัญหานี้บ้างแหละที่แบบว่าถ่ายรูปออกมาสวยมากวิวดีหน้าตาดีค่ะ แต่ องค์ประกอบส่วนหนึ่งของในร่างกายเราก็คือเรื่องของกระเป๋าที่ด้านหลังมาอยู่ด้านหน้าแทนนะคะ อันนี้ก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งนะคะ ก็สะดวกในการ ถ่ายรูปนะคะพกพาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนเรื่องของการใช้งานนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจมารีวิว ใช้ให้ชมกันด้วยนะคะ เขามีขนาดที่พอดีมากๆ คือไม่กระปุกกระปิกจนเกินไปนะคะ คือมีความรู้สึกว่าใช้งานได้จริงและพอดีจริงๆนะคะ อย่างเช่นเราจะสะพายแบบนี้ ก็ได้นะคะ คือกระเป๋าทรงอานม้าเนี่ยทำไมถึงชอบคือมีความรู้สึกว่าเวลาใช้เขาอะ คือถ้าแต่งตัวธรรมดาแต่ว่า โยนกระเป๋าใบนี้เข้าไปอะก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราแพงขึ้นเราแบบเหมือนมีอะไรมากขึ้นเพราะด้วยความรูปทรงของกระเป๋านะคะ อย่างเช่นเราจะ คล้องแขนแบบเนี้ยสมมติรอ ทำเอ่อรอจ่ายบิลรอซื้อของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือดูแบบดูเป็นคุณนายแล้วค่ะ หรือจะถือเฉยๆก็ได้นะคะ ถือเฉยๆก็ยังเห็นความเป็นทรงของอานม้าอยู่ค่ะ และสิ่งที่ทรงที่ดิฉันชอบใช้และชอบเนี่ยก็คือว่าสะพายค่ะ การสะพายไม่ว่าจะทางด้านซ้ายนะคะ หรือด้านขวาเนี่ยอารมณ์ก็จะประมาณเดียวกันแต่มีความรู้สึกว่าเราสามารถโชว์โลโก้ของแบรนด์เนี่ยได้ในทุกๆมุมนะคะ ซึ่งโลโก้ของแบรนด์ก็คือ ซี ดี ห้อยอย่างนี้นะคะ ก็คือด้านข้างไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาก็คือเห็นโลโก้แบบนี้นะคะ และเมื่อมองด้านข้างก็จะเห็นตัว D แล้วก็ทรงอานม้าที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ด้วยนะคะ ก็ คือจะมีความรู้สึกว่าต่อให้ไม่ใช้ลาย oblique ที่เป็นผ้าลายโลโก้ของ Dior เนี่ยใช้เป็นสีอ่ะก็สามารถที่จะ complete look หรือว่าทำให้แบบดู โดดเด่นดูรู้นะคะว่าเป็นแบรนด์ของ Dior ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ตั้งใจมารีวิวเรื่องของประโยชน์ในการใช้งานนะคะ ให้ชมกัน ส่วนข้อเสียนั้นก็พลาดไม่ได้ที่จะกล่าวถึงนะคะ ก็คือเรื่องของ สายสะพายตรงนี้นะคะเอ่อจะอาจจะเป็นข้อเสียที่ดิฉันอาจจะคิดไปเองนะคะ เนื่องจากว่าเคยใช้ไซส์มินิมาแล้ว แล้วก็ด้วยความเป็นใบเล็กอะแล้วก็เป็นลายผ้า oblique อะจะมีความรู้สึกว่าสายสะพายเขาแข็งแรงกว่า แต่อาจจะคิดไปเองนะคะ เพราะว่าพอใบเล็กอะสายสะพายเขาต้องแบบ สั้นกว่า เขาก็เลยดูมีความแข็งแรงกว่าหรือเปล่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้ามีโอกาสได้ไปช็อปของ Dior เนี่ย ก็จะลองไปเทียบให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันนี้รีวิวทั้งข้อดีข้อเสียให้ทุกท่านชมกันแล้วค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าผ่านเข้ามาก็จะชอบคลิปนี้ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะ ชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ